สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม เจ้า เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ครับ กับพันหกใบยี่สิบสี่ครับ วันนี้ก็ มาไถผานพรวนครับ ตอนกู้มันแล้วแล้วก็ มาไถผานพรวนเพื่อเก็บหัวมันต่อครับ วันนี้ก็มากันประมาณสี่ห้าคนนี่แหละครับ มาเก็บหัวมัน ก็เนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณสามสี่ไร่นี่แหละครับ นี่แหละครับ กู้มันแล้วแล้วก็ไถผานพรวนเก็บมันแบบนี้แหละครับ ถึงจะเอาไปขายรอบที่สองต่อครับ นี่แหละครับ ไถขึ้นมาแล้วก็เก็บ กองไว้แบบนี้แหละครับ แล้วก็ รอเอาไปขายครับ นี่แหละครับ ทำงานท่ามกลางสายฝนครับ รุ่นนี้ก็เป็นรถสี่สูบครับ ค่าเชื้อเพลิงนี่ประหยัดมากๆครับ ก็พี่ชายครับขับเอง ก็ เพิ่งลงงานครับ นี่แหละครับ เข้าลึกมากครับ นี่แหละครับ ข้อเสียของ พันเจ็ดครับพันหกพันเจ็ดครับ แต่ถ้าเป็นพันสามนี่ จะไม่ค่อยตัด หัวมันครับ แต่ว่าก็ ถ้าเป็นพันสามใบยี่สิบหกก็ จะเข้าลึกครับ แต่พวกหัวมันนี่จะถมครับ แต่ถ้าเป็นพันเจ็ดนี่จะเข้าไม่ลึกครับ ก็จะได้ ขึ้นมาแทบทุกหัวเลยครับ แต่ถ้าเป็นพันสามนี่จะเข้าลึกจะถมหัวมันครับ ก็มีผู้ช่วยครับด้านข้าง พันหกครับ ตาช้างครับ เป็นผานของคูโบต้าเองครับ นี่แหละครับ จะตัดหัวมันแบบนี้แหละครับ แต่ว่าก็ ผลผลิตก็จะออกมาดีครับ ก็จะได้แทบทุกหัวเลยครับ แต่ถ้าเป็นพันสามนี่ถมหมดครับ ไถประมาณ เกียร์สี่นี่แหละครับ แรงดีใช้ได้ครับ รถประมาณ สองพัน กว่าชั่วโมงครับ รถได้สองปีแล้วครับ เสียงเครื่องนี่ยังแน่นมากครับ มือใหม่หัดขับก็แบบนี้แหละครับค่อยๆไปเรื่อยๆใช้รีบไม่ได้ครับ ของใหม่ ด้านข้างก็ เป็นมันหมดครับแถวบ้านผมก็จะเริ่มปลูกมันกันเยอะแล้วครับ ก็ถือว่าตกไร่ละห้าตันก็ถือว่าสุดจัดเลยครับ ลำมันเก่าก็ไถทิ้งแบบนี้แล้วครับ ก็เป็นปุ๋ยชนิดดีเลยครับ ปลูกอ้อยต่อนี่งามเลยครับ นี่แหละครับผลผลิต ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับ แถวบ้านผมนี่ส่วนใหญ่จะเป็นดินทรายครับ เพราะว่า จะเป็นเนินสูงครับดูดิครับ แถวนี้ปลูกมันจะงามครับหัวก็จะใหญ่ครับ ไร่ละห้าตันครับประมาณนั้น เสียงเทอร์โบนี่ ก็จะออกค่อยๆครับ แต่ว่าก็บ่งบอกพอรู้ครับ ออกมาก็ ใช้งานหนักพอสมควรครับ รถคันนี้ทำงานไม่ได้พักผ่อนเลยครับ ดูเลยครับ ออกมาก็ข้อเสียก็ เพลาท้ายด้านหลังครับ น้ำมันก็ จะเยิ้มแล้วครับก็จะได้เปลี่ยนซีลด้านหลังครับเท่านั้นแหละครับ นอกนั้นก็ ไม่ได้ทำอะไรครับรถคันนี้ ก็ถือว่าเป็นรถที่ทนมากๆครับ เสียหนึ่งใช้งานทั้งปีเลยครับรถคันนี้ ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับผู้รับเหมามาแล้วครับท่ามกลางสายฝนวันนี้ถ่ายคลิปครับ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าครับวันนี้ ผู้รับเหมามาแล้วครับ นี่แหละครับความแรง ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ